คำสาปแห่งดวงจันทร์เลือด อี พี สอง ผู้เฝ้าคำสาปคนสุดท้าย เสียงลมครางแผ่ว ท่ามกลางความเงียบงันของคืนเดือนดับ ในบ้านไม้เก่าแก่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ขิม เด็กสาวผู้มีสัญลักษณ์ประหลาดบนฝ่ามือ กำลังนั่งเผชิญหน้ากับชายชรา ผมขาว ผิวเหี่ยวย่น ในตาแน่นนิ่ง เขาคือ ปู่มิ่ง ผู้เฝ้าคำสาปรุ่นสุดท้ายของหมู่บ้านนี้ เจ้า ฝันเห็นมัน ใช่ไหม ปู่มิ่งถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ขิมพยักหน้าเบาๆ เสียงเธอสั่นระริก มันเรียกหนูในฝัน ปู่มิ่งหลุบตาลง ถอนหายใจยาว ก่อนจะหยิบผ้าผืนเก่าขึ้นจากห่อข้างตัว เปิดเผย แผ่นหินโบราณที่มีสัญลักษณ์เดียวกับบนฝ่ามือของขิม เสียงหินกระทบโต๊ะ และเสียงไฟเตาผีลั่นเปรี้ย สะท้อนความลับอันถูกฝังมานาน แสงไฟริบหรี่เริ่มเลือน ภาพตัดสู่ความทรงจำเมื่อหลายสิบปีก่อน ชายหนุ่มผู้มีใบหน้าคล้ายปู่มิ่งในวัยหนุ่ม ยืนอยู่หน้าหอคอยโบราณ กลางคืนจันทร์สีเลือด เสียงกลองพิธีดังสะท้อนในป่า ลมหอนรุนแรง จู่ๆ เงาดำมหึมาก็พุ่งออกจากประตูหอคอย กวาดกลืนทุกคนรอบพิธีลงในความมืด ข้าเป็นผู้เฝ้าคนสุดท้าย ปิดมันซะ ชายหนุ่มตะโกน ก่อนผนึกหินจะปิดประตูลง พร้อมเสียงหวีดสั้นสุดท้าย ภาพตัดกลับสู่ปัจจุบันอีกครั้ง ปู่มิ่งนั่งนิ่ง ไฟสะท้อนโทนส้มแดงในแววตา แต่เราแค่ผนึก ไม่เคยทำลาย ขิมเงยหน้าถาม แล้วหนูเกี่ยวอะไร ปู่มิ่งชี้ไปที่ฝ่ามือเธอ เพราะเลือดเจ้าคือสายตรงจากผู้เฝ้าคำสาปรุ่นแรก เสียงเครื่องรางกระทบกันเบาๆ ราวยืนยันโชคชะตาที่เธอแบกไว้ตั้งแต่เกิด แสงไฟกระพริบ สะท้อนภาพหนึ่งในอดีตอีกครั้ง หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่หน้าหอคอยเดียวกัน เธอคือแม่ของขิมในวัยสาว ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความเศร้า เราต่างมีสิ่งที่ต้องจดจำและยอมลืม เสียงกระซิบในอดีตดังซ้อนขึ้นมา ขิมก็มองฝ่ามือของตัวเองอีกครั้ง แสงสีแดงเรืองขึ้นช้าๆ เสียงกระซิบดังกว่าเดิม เธอคือกุญแจ ขิมเม้มปากแน่น ขณะที่ลมภายนอกพัดแรง หน้าต่างกระแทกเสียงดัง ปู่มิ่งพูดชัดเจนเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าไม่ปิดผนึกให้สำเร็จ คราวนี้มันจะไม่ยอมกลับเข้าไปอีกแล้ว เสียงทุกอย่างดับลง เหลือเพียงเสียงหัวใจของขิมที่เต้นชัดในความมืด โปรดติดตามตอนต่อไป อี พี สาม เลือดที่ไหลในเงา หากคุณชอบ ฝากคอมเมนต์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ